งั้น คุณสุปานเปิดปมเรื่องของซ่านเสน่หาประชาธิปัตย์ยังไงมันจะยังไงกันเนี่ย
เดี๋ยวผมขอ ขยายความนิดเดียวเรื่องบะหมี่สำเร็จรูปนึกถึงตอนเป็นไอ้หนุ่มโรงงานบะหมี่สำเร็จรูปได้
ครับ
คือแต่ก่อนยังเป็นไอ้หนุ่มโรงงานเนี่ยไปเป็นลูกจ้าง
อืม
งานสำเร็จรูปเจ้าใหญ่เจ้าหนึ่ง
อ๋อครับ
ซึ่งได้ตาฮาร้านเจ้าแรกของประเทศไทยเรื่องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ครับ อืม
แล้วก็ผลิต หมี่ขาวด้วย
ครับอ่าฮะอ่าฮะ
ตอนนั้นเนี่ยมันก็เกิดวิกฤต
อืม
ซึ่งประเภทแบบ บะหมี่เนี่ยก็ดูเหมือนจะมีปัญหาเรื่องขายไม่ออกเพราะว่าคู่แข่งเยอะมากนะ
อ๋อครับ
สารพัดบะหมี่ออกมา
อืม
ก็ปรากฏก็มีนโยบาย ให้พนักงานทุกคนเนี่ยเป็นเซลล์
อ๋อ ครับ
ขายตั้งแต่หมี่เปลือยอ่ะ
อืม อืม
คือยังไม่ได้ใส่ เครื่องปรุง แล้วก็ยังไม่ได้บรรจุแพ็กกิ้งซอง
เออ ครับ
เนี่ยจะมีเปลือยเป็นเหมือนหมี่ขาวเลยนะเป็นห่อแบบ
ขาย เหมือนเป็นเถาเป็นเถาเป็นเถาเออเป็นเถาเถา
เป็นแถวแล้วไปขายในหมู่บ้านแต่ละคนก็กินเปอร์เซ็นต์เอา
อ่าฮะ ครับ อ่าฮะอ่าฮะ
นี่คือการตลาดของเขา
ครับอืม
รัฐบาลคุณไม่ต้องไปอุ้มไม่ต้องไปห่วงว่าเขาจะไม่ขาย
อืม ครับ
เขามีช่องทางของเขาไม่ต้องกลัวเขาขายไม่ออก
เออ
พนักงานเขาเป็นเซลล์ในตัว
ครับ อืม
ผมก็ถูกไปด้วยไว้ผมจะต้องไปผมก็ประกาศเลยผมมาสมัคร
อืม
เป็นกรรมกรไม่ได้มาสมัครเป็นเซลล์
ครับ อ่าฮะ
ถ้าใช่ผมไปขายต้องปรับเงินเดือนผมเป็นเซลล์
ครับอืม
ผมไม่ยอมขายอ่ะ
อืม
แต่ถ้าถามว่าผมซื้อไปกินเองที่บ้านผมซื้อไปซื้อ
ฮะ <laughs>
แต่ให้ผมเอาไปขายผมไม่ขาย
ครับ
เพราะฉะนั้น
เออ
ท่านรมต.ฮะไม่ต้องไปห่วงเขา ห่วงประชาชนเถอะ
เออ ครับ
ห่วงผู้ค้ารายย่อยในหมู่บ้าน
อืม อืม
ห่วงผู้บริโภค
ครับ
แล้วก็อย่าไปคิดว่าผู้บริโภคเนี่ยไอ ผมไม่รู้ใครไปสร้างเงื่อนไขนี้ไว้นะความเชื่อนี้หรือปรัชญานี้เนี่ยอย่าบอกว่าปรัชญาเลยมันต่ำทราม
อืม อืม
ที่ไม่มีความเชื่อว่าคนจนเวลาไม่มีตังค์ต้องซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกินเนี่ยมันไม่ใช่
อ่าฮะครับ
สังเกตไหมเวลานั้นปุ๊บรัฐบาลจะมาแบบแอคอาร์ตรูปแบบเดิมเลยคุม
อืม อ่ะ
ราคาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
อืม
เฮ้ย
อืม
คุณจะให้ชาวบ้านกินแต่บะหมี่สำเร็จรูปเหรอ
ครับเออ
สังเกตไหมทุกครั้งเลยที่ราของราคาแพงคุม
อืม
แม่ผมก็ไม่อยากจะหยาบคายนะคุมแม่งแต่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยไม่ไปคุมราคาหมูราคาไก่
อ่าฮะเอออาหารโปรตีนบ้างดิเออที่ให้ชาวบ้านเขาเข้าถึงโปรตีนบ้างไข่ก็แพงเออ
ไข่เนี่ยก็ยังไม่คุมเลย
เออครับ
ขอความร่วมมือ
อืมอืม
ถ้ารัฐมนตรีทำตัวน่ารักซะงั้นนะขอความร่วมมือ
ครับอืม
อันนี้เรื่องนี้น่าตกท้าย แล้วเดี๋ยวคุณศักดิ์ชัยผมขอเวลาพ่วงท้ายหน่อยนะเรื่องลอตเตอรี่ราคาแพง
อืม ครับ เออ
เพราะงานไม่ต้องแต่เช้าเลยเรื่องนี้
ครับครับ <laughs> เนี่ยรัฐมนตรีเขาอาจจะห่วงเรื่องในพรรคเขามากกว่าหรือเปล่าก็เลยบอกว่าอ้าวเรื่องความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชนจากของแพงเนี่ยเอาไว้ก่อนแล้วกันเพราะว่าลำพังเรื่องในพรรคผมเนี่ยก็โอ้โห
เอามาเรื่อง โอ้ ท่านนั้นลาออกเถอะดังนั้นท่านหัวหน้าลาออกเถอะหรือไม่ก็ยุบพรรคไปเลย
ฮะ <laughs> เออยังไง
ไม่ใช่แค่นั้นนะผมไม่รู้นะผมว่าตามคุณศักดิ์ชัยตั้งสมมติฐานมาผมก็ตอบแบบสมมติฐานนะ
เออ เออ อ่าฮะครับอืม
ไปถึงเรื่องของซ่านเสน่หาชิงรักหักสวาทในพรรคประชาธิปัตย์ผมเติมชิงรักหักสวาทด้วย
อืม
มันจะได้ครบองค์
ครับ <laughs> มันเป็นบุคลิกภาพเฉพาะตัวเหรอฮะหรือยังไง
คืออันนี้ต้องเรียนด้วยความเคารพ นี่ต้องเรียนด้วยความเคารพสำหรับมิตรรักแฟนการเมืองประชาธิปัตย์หรือคนที่เป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์รุ่นใหม่
อืมอืม
อาจจะไม่ได้ติดตามปมประวัติศาสตร์การเมืองเรื่องการมุ้งของพรรคประชาธิปัตย์
อืม
แต่อดีต
ครับ อืม
คือนี้ก็ถือว่าเล่าเป็นวิชาการทางการเมือง
ครับ
แต่ขอไม่ระบุชื่อบุคคล
อืม ครับ
แต่ ก็เป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่ ต้องเรียนรู้เก่งเทคโนโลยีก็น่าจะสามารถหาข้อมูลได้
อืม บางทีเรื่องพวกนี้จะไม่อยู่ใน Google แล้วนะฮะมันมีการทำลายไป
มี คุณการใช้มี
อ๋อยังมีใช่ไหมเออยังสืบค้นได้
ตอนนี้มันมีประเภทแบบเขาก็ต่อสู้ทางการเมืองไง เขาก็จะโพสต์เข้ามาใส่ไปหมด
อืมอืม ครับเออ
เรื่องตั้งแต่บรมผสมกัน เขาก็จะใส่มา
ครับ <laughs>
ต้องบอกว่าพรรคเนี่ย
อืม
ด้วยความเคารพจริงๆเลย
อืม
จะมีข้อคอรหาเรื่องของการชิงรักหักสวาทมาโดยตลอด
อืม
ต่างยุคต่างสมัยกัน
ครับ
แล้วก็เป็นปรากฏการณ์ที่ไม่ใช่ข่าวซุบซิบนินทานะข่าวขึ้นหน้าหนึ่ง
อืม อ่า
หนังสือพิมพ์ ทุกครั้ง
อืมยักษ์ใหญ่ใช่
ยักษ์ใหญ่
ครับ
แล้วเนี่ยผมก็ไปศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจังมาพักหนึ่ง
อืม อืม
ส่วนใหญ่จะเกิดกับผู้บริหารระดับสูงของพรรคเป็นหลัก
ครับอืมเป็นบุคคลสำคัญของพรรคทั้งนั้น
เป็นบุคคลสำคัญของพรรคทั้งนั้น
อืมอืมอืม
แล้วพรรคประชาธิปัตย์ก็จะถูกนำเอามาหยามทางการเมืองทุกครั้งเวลาไปล่อพรรคอื่น
อืม ครับ อืม
จะมีการเอามาอภิปรายในสภาเอามาแถลงข่าวใส่กัน
อืม
ก็คือเรื่องนี้ เรื่องสร้างเสน่หาชิงรักหักสวาทในพรรคประชาธิปัตย์กันแหละ
ครับ อืมอืม
มันจะเป็นแบบนี้มาตลอดไง
อืม ครับ
แล้วทุกครั้งมันก็จะจบไม่สวยทางออกไม่สวย
ครับ
มีอยู่ครั้งหนึ่งจบสวย
อืม
เพราะว่าสามีจูงมือเมียขึ้นโรงพัก
ครับ
แล้วเรียกชู้มารับ
อืม เฮ้ยอย่างนั้นเลยนะครับเออ
จริง อันนั้นจบสวยแล้วก็หย่าแล้วก็ยกเมียให้ชู้ไปเลย
อ่าฮะ ครับ
คุณศักดิ์ชัยก็จำได้จำเป็นมาถามผมพี่ทวีก็จำได้
อืม <chuckles> ผมอาจจะลืมไปว่าใครวะชื่อ
อย่ามาหลอกให้ผมเอ่ยชื่อเลยนะอย่ามาหลอกให้ผมเอ่ย
ยังนึกไม่ออก
อย่า
ชื่อเลย
อย่าไม่ต้องเอ่ยไม่ต้องเอ่ยชื่อ
นะ
นึกไม่ออกเลยครับยังนึกไม่ออกเลยตามไม่ทัน
ผมก็ลืมชื่อไปเลยผมนึกได้แต่เหตุการณ์
เออฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
มันเป็นมาอย่างนี้
ครับ อืม
แล้วถามว่ามันมีความรับผิดชอบอะไรบ้างทั้งที่พรรคนี้เป็นการชูมอตโต้กลางการเมืองนะ
อืม อืม
พรรคเลือกคนประชาชนเลือกพรรค
อืม
แต่เวลาเกิดอะไรเกิดขึ้นหัวหน้าพรรคต่างยุคต่างสมัยที่เกิดเหตุแบบนี้หรือเกิดเหตุอื่นๆที่เกี่ยวกับกรรมการหมายมันจะพูดว่า
อืม
มันเป็นเรื่องความผิดตัวบุคคล
อืม ครับอืม
เฮ้ยทำไมไม่มองแบบ
คุณคัดคนยังไงมาอยู่ในพรรคใช่ไหม เออ
มาตรฐานในการคัดคนของคุณยังไงคุณมาอยู่ในพรรคแล้วส่งให้เขาเลือกแล้วบอกว่าเนี่ยเราตอนหาเสียงเราเลือกคนดีๆมีคุณภาพให้พี่น้องเลือก
เออ อืม อืม
แต่พอเกิดปัญหาเป็นเรื่องตัวบุคคล
ครับ อืม
นั่นแสดงว่า กระบวนการในการสรรหาของพวกคุณมีปัญหา
อืม
แล้วใครเป็นคนสรรหา
ครับ
ไม่ใช่สมาชิกไอ้ปิดไอ้
ก็กรรมการบริหารพรรค
ก้อยแกะมาสรรหานะ
เออ
ตรงนี้ได้มีแต่ การยกมือรับรองในการประชุมใหญ่สามัญประจำปี
ครับ
ถามว่าถ้าคนพวกนี้ยกมือไม่รับรองดิ
อืม หมดสิทธิ์ยกมือ
คุณจะถอดออกไหมอ่ะ
ใช่ ใช่ อือฮะ
กระบวนการสรรหามาจากกรรมการบริหารพรรคด้วยกันแล้วให้หัวหน้าพรรคเซ็นรับรอง
อืมอืม
โอ้ผมพูดเรื่องการเมืองเลยกำลังจะกลายเหมือนสสในสภาไปแล้วไม่เอาถอดหรอก
<laughs>
คุณยังไม่รับผิดชอบอะไรเลยหรอ
เออ
อย่างน้อยคุณไม่รับผิดชอบกับอุดมการณ์ทางการเมืองไม่รับผิดชอบต่อกระบวนการในการสรรหาของพรรค
อืม
ก็นึกถึงความรู้สึกของพี่น้องประชาชนหรือสมาชิกพรรคบ้าง
อือฮึ อืม
ซึ่งคุณพูดอยู่เสมอก็คือเจ้าของประชาธิปไตย
ครับ
คุณไม่ละอายบาปต่อตัวเองก็ละอายบาปต่อเจ้าของประชาธิปไตยเขา
อืม อืมฮึ
เนี่ย มันเป็นอย่างนี้แล้วจะยังไงแล้วก็ผมก็คิดว่า อย่าคิดว่ามีแต่พรรคประชาธิปัตย์นะ
อ่าฮะ
มันมีหลายพรรคคุณศักดิ์ชัยพี่ทวีและท่านผู้ชม เราเป็นสื่อเองเราก็รู้แต่เราไม่มีหลักฐานหรือว่าเจ้า
อืม ครับ อืมโอ้เรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องใต้เตียงไม่มันไม่มีหลักฐานหากันได้ง่ายๆหรอก
คน คู่กรณีก็สมยอมมีความสุขอะ
อ่าฮะ ครับ
ใช่ไหมเขามีความสุขเขาปะเถิดเทิงกันแล้วก็มีความสุขอ่ะ
อืม
สื่อพูดไม่ได้อะไรอ่ะ
อืม อืม
สื่อก็หาทำการให้เสื่อมเสียฟ้องไตหา
ใช่ใช่
แม้ว่าจะรู้ว่ามีจริงแต่เขาบอก เขาเคลียร์กันเรื่อง
เออ ใช่
ไม่มีเจ้าทุกข์
ครับ อ่าฮะเออ
เดี๋ยวพวกที่เป็นแฟนการเมืองที่นิยมชมชอบพรรคนั้นนักเมืองนั้นจะบอกไอ้สื่อไม่มีจรรยาบรรณอีก
อืม
คือตอนนี้ไม่พอใจอะไรสื่อโยนสื่อไม่มีจรรยาบรรณตลอด
อ่า เออ
มันก็เลยบอกว่า นี่คือปรากฏการณ์อันหนึ่งเดียวทางการเมืองซึ่งตอนนี้มันเกิดกับพรรคประชาธิปัตย์
อืม
พรรคร่วมรัฐบาลอื่นๆก็มีแต่มันยังไม่เป็นข่าวมันคนที่เขาเสียหายเขายังรู้สึกว่าเขายังอยู่ดีมีสุขอยู่
ครับ ครับ เออ
ถ้าลองชีวิตไม่อยู่ดีมีสุขเนี่ย
ครับ โอ้แล้วตอนนี้เนี่ยนะมันก็มีคลิปที่เกี่ยว ถูกอ้างว่าเป็นบุคคลสำคัญในพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเป็นคลิป กำลังเล่นจ้ำจี้กันอยู่อะตอนนี้คือคลิปเนี้ยผมเคยเห็นและเคยเห็นมานานแล้วตอนนี้กลับมาอีกแล้วเออ
แล้ววนกลับมาอีก เขาก็บอกว่าคนหน้าเหมือนก็เคยแถลงข่าวแล้วไม่ใช่เขาบอกว่าแล้วก็ฟ้องด้วยใช่ไหม
คนหน้าเหมือน เออฮะ ใช่ใช่ใช่เนี่ยวันเนี้ยเริ่มมีการพูดถึงเอ้ามาอีกแล้วคลิปนั้นถูกวนมาอีกแล้ว
คืออันนั้นเนี่ยถ้ามองแบบพยายามทำความเข้าใจทุกส่วนทุกฝ่ายนะ
เออ ครับ
ก็อาจจะเป็นคนหน้าเหมือนแล้วก็ถูกขุดมาโจมตีพรรคประชาธิปัตย์ในเชิงการเมืองขนาดนี้เพราะผมจำได้เจ้าตัวเนี่ยเขาออกมายืนยันปฏิเสธแล้วว่าไม่ใช่เขา
อืม ครับ อืมครับ
แล้วเขาฟ้อง แต่ผมก็ไม่ตามว่าคดีฟ้องเป็นยังไงนะ
อ่า คดีก็ ยังไม่รู้ว่าไปถึงไหนไงก็ดูเงียบๆไปอ่าฮะ ครับ